สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง vlog ของ Uncle Mac นะครับผมอ่าวันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ เปิดเป็นทำเป็น vlog แล้วกันเนาะลุงแม็กอยากทำเป็น vlog มานานแล้วแบบ vlog แบบเดินพาเล่นพา shopping พากินนะครับผม วันนี้อยู่กับป้าแนนนี่ให้ดูก่อน ทาดา นะวันนี้ป้าแนนเรามาอยู่ที่เอ่อเป็นสวนรถไฟ ศรีนครินทร์เนาะเห็นว่ามันจะมีงานเป็นงาน flea market เอออันนี้เป็นงานใหม่เขาจัดกลางปีหน้าฝนเลยแหละนะชื่อว่างาน fazhcon เออนะเห็นว่าเป็นผู้จัดของทาง เอ่อสวนรถไฟเขาจัดเองเลยนะครับแล้วก็มีร้านค้ามามากมายเลยนะฮะเดี๋ยวไงวันนี้เดี๋ยวแม็กพาไปดูไปเดินเล่น shopping ว่ามีร้านอะไรมาเปิดบ้างนะครับผมนะเราจะโดนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันต้องลองไปดู แล้วก็ตอนนี้ป้าแนนสั่งอะไรมาเอ่ย
ก็สั่งสเตียรอยด์
สเตอรอยด์อันนั้นมันยาหรือเปล่าฮะสเตอรอยด์
ใช่ เออว่ะ
อันที่ไหนครับวันนี้คุณสั่งอะไรมากินครับผม
ก็สเต็กเนื้อค่ะ แล้วก็เนี่ยมีเครื่องเคียง แล้วก็สั่งเพิ่มมาเป็น Hawthorn เนอะของโปรดของ Auntie แนนนี่ก็ได้ เยอะมากเลยในราคาที่เรียกว่าเออคุ้มค่าเนาะก็เดี๋ยวเติมพลังกันก่อน ที่เราจะไปเดินหนักกันนะ วันนี้ก็อากาศดีด้วยฝนไม่ตก อืม
อ่าทุกคนนี่ครับลุงแม็กสั่งนี่มาครับเป็นสเต็กเอ่อปลาแซลมอนนะฮะ นี่นะครับแล้วก็มีไข่ดาว วันนี้เราอยู่ที่ร้านเนี่ยฮะ ร้าน Beef Burger อะไรนะ Black Pepper Steak เดี๋ยวลุงแม็กลองชิมดีกว่านะสเต็กเนื้อมีเขาเพิ่งทำสดๆเลยอ่ะเนี่ย ให้ดู
อร่อยมากเลย
อืมเป็นปลาเนาะ อืมอร่อยกินเนื้อหน่อยดิ นี่ ราคาดีด้วยเพื่อนๆร้อยกว่าบาทเองอ่ะเออนี่นี่นี่ อืม อ่าโอเคครับวันนี้ท้องฟ้าสดใสคือต้องบอกว่าลุงแม็กอะมาเปิด market เมื่อวานแล้วล่ะนะฮะวันเสาร์อาทิตย์คือเมื่อวานวันเสาร์เนอะวันนี้วันอาทิตย์แต่เมื่อวานนี่คือฝนตกหนักมากครับรองเท้าเปียกหมดเลยครับแล้วก็ shopping ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เพราะว่ามันเปียกอะเนาะแล้วก็มาแบบค่ำๆเย็นๆแล้วแบบเหมือนรถมันติดด้วยแหละนะฮะลุงแม็กก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้แบบสับของเท่าไหร่ก็ถือว่าพ่อค้าที่เขาเอาของมาลงอ่ะรอบนี้ก็ถือว่าเป็นของที่ดีนะเดือดๆเต็มไปหมดเลยนะครับต้องเอ่อคุยกันนะครับใครที่แบบมือดีก็จะเจอของดีกลับบ้านไปนะฮะแล้วก็วันนี้นะฮะเป็นการแก้มือนะครับเลยพา Auntie แนนมาด้วยนี่ <laughs> เดี๋ยวไปดู ข้างในดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ป่ะ
หนึ่งนาทีนะ
อ่านี่ครับอยู่หน้างานนะครับป้าแนนกำลังทำอะไรเอ่ยเซลฟี่ใช่ไหม
เซลฟี่กับป้ายงานแบบ
ป้ายงานชื่อว่า fazhcon นะครับนี่ก็
มันเท่ดี
นี่
แล้วเขาก็มี
ได้เป็น wristband นะสีแดงๆ
อ่ะก็เดี๋ยวเข้าไปดูงานกันนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า Auntie แนนกับ Uncle Mac ใครจะช็อปเยอะกว่ากัน ไป
ครับเอาจากกองเหรียญตัวให้เอามายืนกับกอง โอ้เพื่อนทางเข้าสวยมากเลยอ่ะเหมือนอยู่ในอวกาศ โอ้เสียงดังมาก <laughs> นี่ให้ดูบรรยากาศในงานเพื่อนๆครับ จริงๆแล้วมันแอบคล้ายกับพวกงาน Made by Legacy ที่ลุงแม็กมาประจำทุกปีนะแต่ว่ารอบนี้คือเอ่อด้วยสถานที่มันใหญ่อะทางผู้จัดของตลาดรถไฟ Srinakarin เนี่ยเขาก็เลยแบบเหมือนจัดแบบในลานจอดรถเลยซึ่งมันมีพื้นที่ที่กว้าง นะฮะนี่ แล้วก็มีร้านค้ามากมายมาลงนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในงานนะฮะเห็นว่างานนี้จริงส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนำพวกเสื้อยืดมาขายอย่างฝั่งตัวนู้นอ่ะเท่าที่ลุงแม็กเห็นอ่ะมันจะเป็นแบบแนวแบบเสื้อยืดจะเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกแนววินเทจสายทหาร military workwear ที่ลุงแม็กชอบนะอยู่ฝั่งมันซ้ายมือประมาณสามแถว นะเดี๋ยวยังไงไปดูกันนะครับผมบอกเลยว่าของเยอะมากเลยอะนะฮะ อ่านี่เดินมาทางซ้ายมือสุดป้าแนนก็มาคุยเล่นแล้วฮะ อันนี้อะไรเอ่ยป้าแนน
สวยไหมนี่ดู
เหมือน hunting เลยป่ะเนี่ย
กระดุมซะก่อน
เออ
เออแต่ไม่ใช่สายเรา
ไซส์ใหญ่
รอด
อ่าเมื่อกี้ที่ป้าแนนหยิบใช่ไหมฮะลุงแม็กขออนุญาตลองเพราะมันไซส์ลุงแม็ก เออเมื่อกี้ลองถามลองถามพี่ๆแถวเนี้ยนะครับเขาบอกว่ามันเป็นแบบเหมือนเป็นงานโมทำใหม่เป็นพวกแนว European เป็นไง แล้วมันเป็นคอบัวนะใช่ไหม เป็นคอบัวเท่ดีอะแล้วกระดุมดูสิ เห็นเขาบอกว่ากระดุมอย่างเงี้ยหาไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะเออเป็นกระดุมแบบเหมือนเป็นรูปนกเหมือนแบบ ทหารเลยอ่ะแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะเออผมไม่เคยเห็นหน้าตาเหมือนกันแต่ผ้านี่มันมากเลยเป็นเฟด ผ้ามีความเป็นเหมือนกับแบบเหมือนเป็น cotton นะ cotton twill อะไรอย่างเงี้ยฮะเออ สวยดีอ่ะสวยไหมป้าแนน
สวย เอฟไหม
<laughs> ดูราคาก่อนซื้อแบบไม่ถามไปแล้ว <laughs> อ่ะให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่ อ่านี่เป็นพวกแบบว่า เอฟ เอฟ เอ เนอะมีอยู่แล้วนะเสื้อกั๊กเสื้อทหาร นี่ chambray chambray อ่า chambray นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ อ่าแล้วป้าแนนทำอะไรเนี่ยครับ อันตี้แนนนะครับเจออะไรเข้า
โพสแบบ ลาย tiger
อ๋อเป็น tote bag ลายพรางลายแบบ tiger นิดนึงฮะเป็นงานทำใหม่นะครับนี่
เข้ากันในกรรมไหม นี่ อืม
เวลาลุงแม็กไป shopping กับป้าแนนนะไม่ว่าจะไปตอนที่ไปญี่ปุ่นนะโหป้าแนนนี่หยิบของมาแต่ละอย่างคือเดือดๆทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยส่วนจะเป็น tote bag เนาะ แอลบีน เออนี่กระเป๋า tote bag ลุงแม็กชอบนะครับผมวันนั้นเป็นพวก levi's ลึกๆอะ levi's แบบงานเก่าๆเลยฮะ Two Pocket Type ทูนะครับ โอเคไปป้าแนนเดินต่อ อ่ะทุกคนไอตัวเมื่อกี้ที่ลุงแม็กลองนะครับยี่ลองถามพี่ๆอีกทีหนึ่งนะเขาบอกว่ามันเป็นงาน ยู เอส เอ็น นั่นแหละงานทหารเรือเก่านะครับผมแต่พอดีลุงแม็กไม่เคยเห็นของจริงดีได้มาจับก็รู้สึกว่าเออแม่งสวยมากเลยนะครับ ยู เอส เอ็น ก็ราคาอยู่อยู่ประมาณ สองหมื่น อ่าขยับมาร้านต่อไปนี่ป้าแนนอยู่ที่ร้านของพี่ต่อยหลอยนะครับ Canvas M นะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นร้านที่ลุงแม็กชื่นชอบนะเป็นพี่ที่น่ารักอีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นนักสะสม เป็น collector นะครับนี่ป้าแนนหยิบเลยฮะ Western มั้ยเนี่ย เออเป็น pullover สวมอยู่ด้านล่าง
คือจริงๆเห็นโพสต์มาก่อนแล้วก็คือตั้งใจมาดูตัวนี้เลยแต่ว่า รอดไปนะใหญ่กว่าตัวแต่ว่าตัวเนี้ย พอดีตัวเลยแล้วคือเป็น Towncraft ด้วย
โอ้ยป้ายเดือดเท้าครับวินเทจเป็น suede นี่นาเออเท่าไหร่เท่าไหร่ไหนพลิกดูดิ ให้เดาให้เดา ถ้าพี่เอ็มเหรอลุงแม็กเดามาสัก ห้าพัน ห้าพันห้านะฮะโอเคก็เป็นงานลึกๆกันเนาะ เนี่ยแล้วก็ของพี่เอ็มเนาะนี่เดือดๆนะนี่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 เสื้อเด็กเลยอนลายแบบโอ้โหถ้าเป็นลายแบบเนี้ยเป็นลายพวกแนว Atomic Bomb อย่างเงี้ยเลยอนกาบดินอย่างเงี้ยโอ้โหถ้าไซส์ใหญ่นี่เอาเรื่องนะฮะหายากมากเลยอ่ะ เออนี่เป็นเสื้อเด็ก baby นะครับประมาณนักสามสี่ขวบเท่มากนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นพวกแนวแบบ Shadow Plate ที่เขาคิดกันเนาะอ่า Shadow Plate Towncraft Arrow อ่าแล้วก็มีพวก Rayon gabardine jacket Ricky Jacket ที่ลุงแม็กชื่นชอบนี่ อ่ะเดี๋ยวคุยเพิ่มเติมนี่ให้ดูราวข้าง เนี่ยสวยปะ วันนี้แดดดีมากลุงแม็กชอบมากเลยเมื่อวานนี้แบบมืดมองไม่เห็นถ่ายไม่ได้นะฮะ นี่ ชิเวล่านี่เด้งๆอ่านะครับ แล้วก็ตัวนี้โคตรสวยเลยแต่ว่าไซส์มันเล็กไปลุงแม็กใส่ไม่ได้ เป็นเอ่อประมาณ สี่สิบ นะครับ flap pocket เป็นฮาวายยุคเก่านี่ของยี่ห้อ Sportwear เนี่ยไซส์ประมาณ S ใครใส่ได้มา F ไปดีครับโคตรสวยเลยนะฮะ แล้วก็มีพวกกับงานญี่ปุ่นลุงแม็กเคยบอกว่าพวกงานญี่ปุ่นน่ะ pattern สมัยก่อนเขาจะสวยนะฮะนี่เห็นไหม ในงานญี่ปุ่น made in Japan สวยๆ เนี่ยเป็นแบบว่าผ้าเรยอนเออนะครับสวยมากเลย พี โอ เก่า พี เอ็ม เขาก็จะคัดพวกแนวแบบว่า bowling shirt นะ นี่นี่อย่างเงี้ย bowling shirt ทั้งผ้า cotton ผ้าแบบว่าเรยอน มาลองให้ดูนี่ Ricky Jacket ห้าสิบ เท่นะ นี่ มีเยอะแล้ว <laughs> พอดีดูแม็กใส่เสื้อแขนยาวเนาะมันอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ว่าเอาจริงชอบนะสวยดีอ่ะมันเป็น ฮาวายยุค สี่สิบ งานญี่ปุ่น นี่นะครับนี่นะครับอยู่กับพี่เอ็มนะครับต่อยหลอยนะฮะพี่เอ็มครับพี่เอ็มกำลังป้ายยาป้าแนนอยู่นะฮะ <laughs> ยังวางยังวางไม่ลงนะครับสวยมากเออ โหทุกคนนี่ครับ เป็นกำแพงบัดดี้ลีโอ้โห โคตรเดือด นี่ฮะโอ้เป็นกำแพงเลยนะครับมีกี่ยุคกี่สมัยเนี่ยเออโอ้โหเนี่ยฮะบัดดี้ลีนี่จริงๆก็นะครับคนที่เขาเล่นกันก็รู้กันนะครับราคาไม่ธรรมดานะ จริงลีเป็นแบรนด์ที่ลุงแม็กชอบมากเลยเอาจริงสไตล์มันจะมีความแบบเป็นเอกลักษณ์อ่ะเออบอกไม่ถูกเหมือนกัน เนาะ นะครับนี่นี่แล้วก็มี เป็น workers นะครับผมเป็นชุดหมี ของลียุคเก่าเก่ามาก นี่ ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะเดินเลาะมาอีกมุมหนึ่งนะครับอันนี้ร้านมหาจำเริญนี่จากตึกแดงนะครับยกมาเลย อ่ะเป็นแว่นตานี่ คือร้านนี้ก็จะเน้นเป็นพวกแว่นตานาฬิกาเก่าๆวินเทจนะฮะเออเนี่ยอ่ะป้าแนนเอาอีกละป้าแนนลองอะไรเอ่ยนี่ป้าแนนนะครับ auntie แนน <laughs> อยู่นิ่งไม่ได้นะครับ auntie ผมเนี่ยเออนะครับต้องคุมๆหน่อยละ มหาจำเริญ เอ่อเป็นพวกแว่นตาวินเทจมือสองเก่าๆนี่แหละนะครับก็มีทั้งกรอบแบบอะซิเตตกรอบแบบว่ากรอบอลูมิเนียมเนี่ย
อ่าอันนี้ก็มาลองแว่นนะคะ จริงๆมีทักพี่เขาหลังไมค์ไปก่อนหน้านี้แล้วก็มีของนะคะ แต่ว่าเอออยากมาลองเองเนาะก็ยังไม่เคยมี Cartier เลยก็สนใจอยู่ อืม
คือแว่นตาเนี่ยเพื่อนๆจริงแล้วถ้าเกิดใครที่สนใจเนาะก็คือต้องลองแวะมาดูกระจกส่องกระจกอะคือมันเหมือนกับพวกแบบการใส่เสื้อหรือว่าเออใส่รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับต้องดูว่า fitting เนี่ยมันเหมาะกับหน้าเราหรือเปล่าบางคนแบบหน้าผากแคบหน้าผากกว้างเนี่ยคือทรงเนี่ยก็ต่างกันนะครับก็ต้องลองมาสวมดูนะครับผมถ้าเกิดชอบ อย่างป้าแนนตอนนี้ก็หยิบเป็นกรอบที่ตัวเองยังไม่เคยมีเนาะ อ่ะทุกคนสิ่งที่น่ากลัวข้างหลังครับนี่เห็นไหม เมฆฝนมาอีกแล้วครับลุงแม็กต้องรีบถ่ายแล้วล่ะนะเดี๋ยวฝนตกแล้วมันถ่ายไม่สนุกเมื่อวานจะถ่ายแหละแต่ว่าฝนมันตกเออนะครับนี่ลุงแม็กอยู่หน้าร้านของพี่เติ้ลนะครับ Double T Store จริงๆแล้วร้านพี่เติ้ลก็อยู่ตรงนี่แหละ Srinakarin ตลาดรถไฟนั่นแหละนะครับแต่ว่าวันนี้แกก็มาออกบูธกับงานนี้ด้วยนะครับเฮ้ยอะไรเนี่ยป้าแนนเจออะไร Grenfell Harrington Jacket นี่แบรนด์ดีนะฮะจริงๆสิ่งที่ผมชอบร้านพี่เติ้ลนะคือแก เวลาแกคัดของใช่ไหมแล้วเวลาแก display สินค้าลงบนราวเนี่ยคือแกจะวางแบบเป็นสัดส่วนเป็นสีแบบแยกสีชัดเจนเนี่ยเออแบบเป็นของอะไรปีไหน แยกชัดเจนนะครับแล้วมันสวยมากมันหาง่ายผมแม่เลยชอบนะครับเนี่ยอย่างพวก ยีนส์นะครับนี่เห็นไหม ยีนส์ อ่ะเนี่ย ยู เอส Navy เนาะ นี่เสื้อทหารนะครับแล้วก็มีพวก French workwear สีเข้มๆนะปืดๆเลยนะครับนี่อู้นี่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 ใครที่สนใจเนาะตัวจบก็ต้องเนี่ยฮะ French เอ่อ Black Moleskin นะครับผ้าเด้งๆยุคเก่าปี สี่สิบ ห้าสิบ นะฮะแล้วก็จะมีพวกทหารเกาหลีนะฮะ อ่าลายแบบเหมือนพวกอะมีบ้าเออเหมือนแบคทีเรียลายมันนะ นะครับน่ารักดีนะเดี๋ยวอันนี้ดูแม็กนะครับ fit check fit check นี่นะฮะวันนี้ลุงแม็กใส่เป็น กางเกงยีนส์นะครับผม levi's เสื้อลีนะครับ อ่านี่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 เสื้อแบบ western โอเค ใครครับเนี่ยอุ้ย ใครครับเนี่ยอุ้ย Dirty Deeds นะครับผมนะฮะคุณโบ๊ทนะฮะเดี๋ยวลุงแม็กจะเดินไปหาร้านคุณโบ๊ทนะฮะเห็นว่าคุณโบ๊ทจะปล่อยกางเกงผมตัวหนึ่งนะครับในราคาที่ถูกมาก เดี๋ยวลุงจะไปดูนะฮะ <laughs> อันตี้เจออะไรอีกแล้วครับ
เสื้อรักบี้ของ Adidas เนอะอันนี้ก็แบบ ชอบตรงที่มันมีมันให้ feel แบบเสื้อเดรกอะคือเราชอบเสื้อเดรกพอรู้สึกว่าแบบมันสปอร์ตแล้วมันก็มีสไตล์สีสันสดใสแล้วใส่แล้วก็ไม่เหมือนใครด้วย อันนี้ก็ได้ feel ตัวนั้นด้วยนะคะนี่เป็นเสื้อทีม ยู เอส เอ Rugby เนาะ นี่มีข้างหลังด้วย
อันตี้สับไปสับมาเจออะไรสักอย่างหนึ่งคือแกเป็นสาย เอฟ วัน ชอบพวกรถแข่งมากนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเกี่ยวกับพวกแบบ เอฟ วัน ไหมอันตี้แนน
อืมมันก็เหมือนเป็นรถแบบ IndyCar เนาะเนี่ย อันนี้ก็เป็นวินเทจนะปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าค่ะ แล้วก็ข้างๆนี่มีมัสแตง
อ๋อ
ด้วยนี่มีตาม้า
มัสแตงนี่ฟอร์ดปะ
เออฟอร์ดมัสแตง
ฟอร์ดใช่ไหมมัสแตง
แล้วก็มีคอเนี่ยตรงนี้ด้วยเห็นไหม
เออทำเป็นทรงพวกแฮร์ริงตันนะฮะ เออสวยดีสวยดีนะ
กูว่าตัวนี้แหละ
ตัดสินใจ ซี เอฟ หรือเปล่า
ลองก่อน
เจ้าของร้านอยู่นั่น <laughs> พี่เติ้ลอยู่นี่ราคาคุยกันได้ <laughs> อ่ะ รีบคุยก่อนฝนตกนี่กองนี้สองร้อยบาททุกคนนี่นี่นี่
มันเหมือน พี เจ ป่ะ
อันนี้เป็นเหมือนเป็นพวกเสื้อเชิ้ตนั่นแหละเสื้อเชิ้ตญี่ปุ่น
โอ้เป็นญี่ปุ่นเลยนี่
อ่า นี่เขาปะป้ายแบบว่าเนี่ยโอเคเนี่ยเป็นไซส์ไซส์อกยี่สิบสองความยาวยี่สิบแปด นะครับพวกเสื้อแนวแบบว่าเสื้อแบบแขนสั้นเสื้ออาแปะที่คุณแม็กชอบอ่ะนี่นี่เห็นไหม มานี่วันนี้ ตัวละสองร้อยขำๆครับซื้อไปใส่ได้มันมันนี่นี่มีนี่เอ้ยแอโร่เฮ้ยมือดี หยิบของดีอีก นี่ แอโร่เคน
เอ็มคอลเลกชัน
เออนี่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 ไซส์อะไรวะเนี่ยใส่ใส่ได้ไหม เหมือนเล็กไปนิดนึงอ่ะเออ แอโร่ป่ะ
ที่เห็นอยู่
อันนี้เป็นเอ่อ Belgrave เอ่อ Square จริงก็เป็นแบรนด์ ยู เอส เอ นะประมาณพวกปีเจ็ดสิบนะดูปกปกใหญ่ปกกว้างแหลมทิ่มลงเงี้ยมองออกเลยว่าเจ็ดสิบ แปดสิบนะครับยุคพวกดิสโก้ นะฮะ โอเค
ใจดี
เออเสื้อยีนเสื้อยีนอ่านี่เป็นอะไรเนี่ย สวย Blue Way โอเคครับ
อ่า
shopping ท่ามกลางสายฝนอีกแล้วครับวันที่สอง <laughs> โอ้
มันมาแล้ว
พายุเข้าโอ้โอ้ <laughs> นี่ กองทัพหมวกนะครับเป็นงานสะสมของทางพ่อค้าเขาเนอะเป็นพวกหมวก workwear แหละอันนี้เป็นพวกงานแบบ Penny Paydays นะฮะ Lee นะมีแบบ
รีป้ายบ้านนี่
Hercules นี่แบรนด์ประมาณปีห้าสิบแบรนด์ workwear สมัยก่อนนะครับเก่ามากมีลีแบบลีป้ายบ้านด้วยนี่ เก่าแน่นอนนะครับสวยมากเมื่อกี้ลองสวมแล้วสวมไม่ได้ครับมันเล็กไปนะฮะ
มีค่ะ
ถ้าใส่ได้อาจจะมีลุ้นนะอาจจะซื้อได้มี Carhartt ด้วย นะครับนี่ Carhartt เออนี่ Big Smith นะ สวยมากเลยว่ะเออเออ นะครับ อ่ะคือตอนนี้บรรยากาศนะครับอึมครึมมากครับนี่พ่อค้ากำลังเก็บนะฮะกันฝนตกก็คือเมฆเนี่ยมันเลื่อนตัวนะจากซ้ายไปขวาเนี่ยมันเลื่อนไปนะครับก็หวังว่ามันเลื่อนไปไกลๆเลยคนจะ shopping เออนะเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินมาดูนี่ดีกว่าร้านที่เราคุ้นเคยนะครับ ร้านพี่เต๋าพี่พลอยพี่เต๋าไม่อยู่นะฮะแกไปวิ่งอยู่ trekking trekking เห็นว่าไปกับพี่บู้นะฮะ <laughs> วันนี้พี่เต๋ามาแบบว่างานเล็กๆนะครับเป็นบูธเล็กๆบูธหนึ่งเนี่ยป้าแนนเนี่ยละสับไปเลยนะครับ <laughs> เอลตันจอห์นนี่เสื้อคอนเสิร์ตเอลตันจอห์นเนาะปีเก่าเห็นว่าตอนนี้พี่เต๋าแกบอกว่าแกวิ่งเยอะแล้วหุ่นเปลี่ยนไซส์ก็เลยเล็กลงมานะครับก็เลยแบบเหมือนปล่อยเสื้อเก่าๆเออแล้วก็เหมือนปล่อยเสื้อตัวเองด้วยนะที่ลุงแม็กก็ประมาณแบบชอบใส่ไซส์เดียวแกแหละนะครับนี่เห็นไหม แฮร์ริงตันสวยมากเลย มีพวกแนวแบบ Fisherman นี่ สวยเนาะ ปีเก่านะฮะเออเมื่อวานเจอตัวนี้ก็สวยอันหนึ่งนะ อันนี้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  นี่ฮาวายเรยอนโอ้ลมแรงลมแรงโอ้โห เออลมแรงไงป้าแดนชอบตัวไหน ชอบตัวไหน
ชอบตัวที่เป็นราวพี่เต๋า
อ๋อป้าแนนชอบตัวลาวของพี่เต๋าตัวนี้ใช่ไหม
อืม
อ่าอันไหนเป็นไฮไลท์สุดที่ชื่นชอบ ไอ้
นี่
ป้าแนนชอบตัวเดียวกับที่ลุงแม็กชอบเลยครับตัวนี้เนาะสวยมากเลย
จะคล้ายๆกับตัวพูโอเวอร์ที่เคย่
ใช
ช็อปกับพี่เต๋า
ป้าแนนมีอยู่ตัวหนึ่งนะฮะเป็น pullover นะครับเป็นแบบสวมจากด้านล่างแหละแล้วคือคือซื้อจากพี่เต๋าไปแล้วก็ใส่บ่อยมากนะครับเป็นแนวนี้แหละเป็นแนวแบบพวก sailor เนาะ มีความเป็นกะลาสีนิดนึง
เป๋าเป็นรูปหัวใจ
เออมันเหมือนแบรนด์อะไรนะแนนที่มันเป็นลายรูปเนี้ยกอมใช่ไหมกอมเออ เออเนี่ยกอมด้วยป่ะเนี่ย <laughs> วินเทจกอม อ่ะทุกคนตอนนี้นะครับสถานการณ์ล่าสุดคือฝนตกนะครับ <laughs> ทุกคนเก็บร้านเลยฮะดูดิ เออฝนตกอดมันเลยเนี่ยนะนี่เรากำลังรอฝนหยุดอยู่นะครับถึงแต่ว่าถึงแม้ว่าฝนจะตกนะลุงแม็กก็แอบเห็นบางอย่างนะครับนี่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 ข้ามร้านเลย นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นเสื้อแบบว่า workwear นะครับเป็นทรงเชฟคือลุงอ่ะมีซื้อเป็นทรงเชฟที่มันเป็นแบบลาย houndstooth puppy tooth อะ pattern เหมือนกันเลยนะครับผมมันจะมีความเป็นแบบว่าเป็น double breasted สองกระดุมใช่ไหมสองแถวเนี่ยเห็นไหม นี่แล้วก็เป็น workwear สามกระเป๋า เป็นพวกแนวแบบยุโรปอะไรเงี้ยเออฝรั่งเศสประมาณเงี้ยเออ ก็เดี๋ยวขอต่อรองราคาก่อนว่าเท่าไหร่นะครับผมจะโดนหรือไม่ อ่ะ ทุกคนเป็นไง เท่ไหม อันตี้ว่าไงครับให้กี่คะแนน จริงๆอ่ะก็เมื่อวานถามพี่เต๋าแหละจริงๆตัวนี้มันก็เป็นเอ่อ European เนาะเป็น European work jacket นะครับเออเป็นพวกทรง workwear แหละ แต่ว่าทรงมันเหมือนอย่างก็อย่างที่บอกทรงมันเหมือนกับไอตัวที่เป็นเอ่อทรงกุ๊กอะเชฟของฝรั่งเศสอะแต่อันนั้นมันจะเป็นแบบลายแบบ puppy tooth แต่อันนี้เป็นผ้าสีขาวล้วนๆอะเออแต่ว่าชอบความเขลอะมัน มันดูแบบเหมือนผ่านอะไรมาสักอย่างหนึ่งเหมือนเขาทำกับข้าวแล้วมันเลอะ <laughs> นะสวยมากเลยเนาะเออนะเท่ดีไหม อืม
ลุยกันต่อ
อ่าลุยกันต่อครับผมมืดๆอย่างเงี้ยแหละ สนุกอ่าเปียกๆด้วยอ่าป้าแนนเจออะไรเอ่ย
McGregor ค่ะ เป็นตัวคาร์ดิแกนเนาะสีสวยดี
เป็น McGregor แบรนด์โปรดลุงแม็กนะฮะแต่ป้ายนี่จะเป็นพวกป้ายแบบงานแบบอาจจะไม่ได้ลึกมากนะครับ
อ่า
นี่นี่นี่ ให้ดูนิดนึง เออนะเป็นทรงแบบคาร์ดิแกนแต่ว่า pattern สวยนะครับลายสวยที่แนนเจอเป็นเครื่องเงินนะครับ
สภาพดีอยู่เลย
นี่ สวยๆนี่
Thunderbird
เออ
Native American
Native American ติดกับแจ็คเก็ตติดกับกระเป๋ามันว่าสวยนะเนี่ยสมมติแปะกับกระเป๋า นะอันนี้ลุงแม็กนึกถึงนี่ครับ องค์กรลับช็อกเกอร์ ไอ้มดแดงใช่เลย นี่ช็อกเกอร์กิกกี้พวกกิกกี้ เดินเล่นต่อครับก่อนเอ่อฝนตกอีกรอบหนึ่ง นะฮะนี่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  นี่นี่นี่เขาเป็นสองตัวแสบนะครับของวงการ <laughs> นะครับ อันนี้เป็นร้าน Dirty Deed นะฮะ Dirty Deed Store นี่นี่นี่เจ้าของร้านนะครับ Dirty Deed นะครับ
สวัสดีฮะ
นะครับผม influ ชื่อดังนะครับผมดังมาก
ดัง
เสียงดังเสียงดัง
เรียกบอล ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ Dirty Deed วันนี้มาออกบูธนะครับ นี่ของเดือดๆคัดมาเต็มเลย Dirty Deed เขาก็จะคัดพวกแนวแบบ military นะฮะ workwear jeans นี่แหละ ถนัดเลยนะครับ สายแบบว่ารีรีวาย มีทุกรุ่นเลยฮะ อันนี้อะไรเอ่ยป้าแนนดูสิ ฟึบป้าแนนหยิบมาเป็นเสื้อกั๊ก
หกศูนย์
อ่าเป็นลีตัวเก่าเนาะ
เป็นหนังสือเลย
ป้ายหกสิบอ่านี่ป้าแนนกำลังค้นร้านคุณดีดนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะคุณดีดเขาก็จะเก็บพวกสะสมพวกแนวแบบว่าสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะเยอะเนี่ยพวกอารมณ์แบบ พี ซี หนึ่ง ใช่ไหมฮะอ่า พี ซี หนึ่ง ตัววินเทจ สงครามโลกสอง นะครับนี่เป็นผ้าแบบก้างปลา herringbone นี่ นะฮะสวยมากนะครับแล้วก็จะมีอย่างเช่นพวกแบบ พี สี่สาม ตอนนี้กำลังฮิตเลยนะครับสองกระเป๋าใหญ่ เออนี่นี่นี่ มีหลายมีหลายแบบเลยเนาะ นะฮะ สวยมากแล้วก็มีที่เห็นลุงแม็กเห็นมันจะมีพวกบอยสเกลอ่ะพวกเสื้อลูกเสือสมัยก่อนเออเนี่ยเท่มากเลย character โคตรดี นะครับ
ถ้าตัวที่เราเล็งใช่ไหม
ใช่เนี่ยป้าแนนอยากได้นะครับเป็นตอนนั้นป้าแนนเห็นใครนะเป็นพี่ท่านหนึ่งวงการ classic menswear แกใส่แหละแล้วป้าแนนบอกว่าเออแม่งเท่ดีว่ะอยากใส่ นี่ไซส์คุณนะเนี่ยป้าแนน เออลองไหมลองไหมโอเคครับอยู่กับเจ้าของร้านคุณดีดนะครับเดี๋ยวคุยกับแกดีกว่าคุณดีดวันนี้ที่บูธอีเวนต์มีตัวไหนเด็ดๆบ้างครับเอาแบบสุดๆเลย
ลองไหม
ถ้าถ้าถ้าสุดที่สุดก็ นี่ครับ ตัวนี้ เป็น กระดุมโดนัทครับเป่าโตนี่แหละเป็นกระดุมโดนัทเป็นพวกของทหารเรือ แค่นั้นเลย ความพิเศษ ถ้าอย่างพวกกระเป๋าโตธรรมดาก็จะอยู่แบบหมื่นบวกลบใช่ไหม อ่าพวกอย่างเงี้ย แต่พอเริ่มเป็นกระดุมโดนัทเนี่ย มันก็จะราคาขึ้นอย่างตัวนี้ก็ประมาณอ่าสามหมื่นบวกลบครับ แล้วแต่ใช่ แล้วก็จะมี in detail ข้างในอะครับ มันจะมีพวกช่อมะกอก มีดาวล้อม มีดาวเม็ดเดียวอะไรอย่างเงี้ย ใช่ อันนี้ก็แล้วแต่ที่เขาจะเล่นกันครับ ถ้าตัวธรรมดาเป็นแบบพวกประมาณนี้
ดุมดาวดุมดาว
อ่าดุมดาวที่เรารู้จักกัน ใช่ ที่เอามาในงานก็ตัวนี้น่าจะแรงแรงสุดแล้ว นอกนั้นก็ขอเก็บไว้ดีกว่า
โอเค
โอเคครับ สะสมครับ
ทุกคนนี่ครับสับไปเรื่อยๆนะฮะก็จะเจอตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นเหมือนเป็นชอแจ็คเก็ตชอโค้ทพวก workwear สมัยก่อนแหละเป็นพวกแนวสามกระเป๋า แต่ว่าเขาเป็นงาน repro ทำใหม่นะเห็นไหมคือเขาจะเป็นเหมือนเป็นพวกเสื้อ souvenir เหมือนเวลาเราเรียนจบอะจบโรงเรียนจบมหาลัยใช่ไหมแล้วก็มานั่ง paint นั่งเขียนชื่อกันอะนะครับตัวนี้ทำแบบคล้ายๆกันเลยนะครับเลียนแบบจริงๆเราอาจจะเขียนเองก็ได้นั่นเนี่ย
Education
อ่าอันนี้เขาเขียนว่าเบื่อการศึกษา ไม่ได้นะครับผมต้องเรียนนะฮะ <laughs> นะครับอ่านี่เนี่ยเหมือนเป็น junior college ปีสามแปดเขา repro ประมาณนี้มานะครับคือไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเป็นตัว original ที่เป็น โอ จี เนี่ยมันมีแบบนี้เลยหรือเปล่านะแบบที่แบบเป็นลายนี้เลยอ่ะที่เขาเขียนจริงๆแล้วอันนี้ก็ทำขึ้นมาใหม่อ่ะซึ่งอาจจะมีนะจริงๆอ่ะ
นึกของโบดี้เลย
เออพวก body เนาะเขาทำใช่ไหมฮะสวยดีสวยดีเออเท่มาก ซี เอฟ ไหม ซี เอฟ ไหม <laughs> โอ้โหนี่ครับอันติแนนนะครับ ซี เอฟ อ้าวคุณเบสเอาไหมเอาไหม <laughs> ใช่ใช่ใช่เป็นพวกงาน repro ใช่ ระหว่างรอ auntie เลือกนะครับของลุงแม็กขอเดินมาร้านข้างๆแล้วกันเนาะเป็นร้านที่ลุงแม็กรู้จักอยู่แล้วนะครับเป็นยูกานะรองเท้านะครับนี่นี่นี่อยู่กับพี่วีพี่อิงนะครับผมนี่นี่นี่
สภาพเพิ่งเก็บหลังฝนตก
<laughs> อ่านะครับผมไป ซี เอฟ ได้นะครับยูกาน่านี่นี่นี่ตึกแดงนะอ่าต่อไปนะครับช่วงขายของนะครับผมอ่าคุณวีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ขอสักตัวเด็ดๆดีกว่าคุณเอาอะไรมาขายบ้างครับ
นี่เลย Paraboot มิเชลนี่ที่ทุกคนตามหานะครับอ่า Paraboot ที่ทุกคนตามหา ไซส์เล็กๆ ผู้ชายตัวเล็ก ผู้หญิงตัวเล็กๆ <laughs> มากดได้ครับหลังจากงานนี้ก็ไปดูที่ตึกแดงได้ครับ ชั้นสามครับไซส์พี่แนนหรือเปล่า
ดูแล้วมันเหมือนจะใช่อยู่ไหนเลยเนี่ย
ครับ
เราหรือเปล่าเนี่ย
อ่าอุ้ยไซส์เล็กด้วยนี่หว่า
ใช่นะ
ยี่สิบสองจุดห้าเออพาราบูทอันที่แนนลองสวมดูนะครับเหมือนจะหลุดนะคุณแนนพาราบูทหลุดส้นนิดหน่อย
ก็ไม่ค่อยอยากให้หลุดนะแต่เออหลุด
เอออ่ะรอดรอดรอดผ่านได้ผ่านได้หลุด Auntie แนนครับ วันนี้ก็สนุกไหมเหนื่อยมากเลยอ่ะ เดินแล้วมันร้อนแล้วฝนตก <laughs> นะฮะจริงๆก็ปิดคลิปนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามแล้วกันเนาะเป็นลุงแม็กป้าแนนพาทัวร์นะฮะเดี๋ยวยังไงจะพาไปเดินเล่นกินอะไรบ้าง ก็ฝากติดตามแล้วกันเนาะเป็น lifestyle channel อันใหม่ของลุงกับป้านะครับ ในคลิปนี้ก็อ้อเดี๋ยวไงคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปแกะกล่องนะว่าเราได้อะไรมาบ้างเนาะ ซี เอฟ อะไรมาบ้างนะครับโดนมานิดหน่อย
ว่าสรุปใคร F มาเยอะกว่ากัน
เออใคร F เยอะกว่ากันนะครับยังไงมาแกะกล่องให้ดูแล้วกัน คลิปนี้ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย